สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มกับสิพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับลุงกานเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ลุงกานก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชมถืกมาแล้วหลายงวดซ้อนเนาะครับเนาะสำหรับลุงกานเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขงวดนี้หรือว่าเรื่องราวความฝันของลุงกานงวดนี้เนาะครับเนาะสิเป็นตัวใดสิเป็นจั่งใดเออเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับลุงกานนำกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับลุงกานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงกาน
ได้ยินข่าวว่าลุงกานนี่ฝันแม่น เห็นแตาจาป่อว่า
อืม
ฝันแม่นว่าซั่นถูกมาแล้วหลายงวดเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มก็เลยได้มีโอกาสมาติดตามตัวเลขไปฝากพี่ต้อนน้องเนาะครับเนาะฝันว่าจั่งใดครับลุงกาน
แม่น ฝันว่าไป หมู่มาชวนไปกรุงเทพ หมู่เขาเจ้าชวนไปเฮ็ดงานกรุงเทพนำบ่หมู่
โอ้
เขาก็ไปนำเขา
ครับ
ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานอยู่สองสามเดือนนี่แหละ โดน
ครับ
สองสามเดือนก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างบ่ครับลุงกานหรือเฮ็ดเฮ็ดงานหยัง
บ่ ไปเฮ็ดงานเป็น รอปภ
รอปภโอ
เออ
้
เฮ็ดงานเป็น
ครับ
ยามนั่นล่ะ
ครับ
อยู่พัทยา
โอ้อยู่พัทยาฮ้วยชลบุรีตั่วนี่เนาะ
แม่น เออ อยู่พัทยานั่นล่ะ
อืม ครับ
เฮ็ดงานอยู่แถวพู้นล่ะ แถวอั่น พู้นล่ะ แถวอั่นพัทยากลางพู้นล่ะ
บ่โอ้สนุกเบิ่งทะเลเดะซั้นน่ะ
ไปอยู่หั้นสามเดือนกว่ากลับมาบ้าน
ครับ ครับ
หมู่ตอนมื้อ มื้อสิกลับมาเขาหมู่เขาเจ้าก็เลยถาม อยากได้เลขบ่เขาเจ้าว่าก็เลยว่า ฮ้วย ก็อยากได้อยู่นั่นแหล้วว่ะ
ครับ
เขาว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิบอกเพิ่นว่า เขาก็บอก
ตัวใดล่ะครับลุงกาน
เขาบอกว่าสี่สองแปดเพิ่นว่า เอาให้ตัวเดียว
สามตัวเลย
ให้ตัวเดียวเลยเพิ่นว่า ให้คุ้มเดียวเลยเพิ่นว่าสี่สองแปดว่าซั้น
โอ้ สี่สองแปด
แม่น
หมู่เดียวกันที่ไปเฮ็ดงานนำกัน
แม่นหมู่เดียวกันไปเฮ็ดงานนำกัน
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ยังคนนี้
อ๋อค่ะ
อืม ครับ
ว่านี่คนอยู่สุราษฎร์พู้น
ค่ะ
อยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์พู้นล่ะ
สุราษฎร์ธานี
พู้นล่ะหมอนั่นอยู่พู้นล่ะ
อืม
หมอก็เลยว่าเอ้า ให้โตส่ำนี้แล้วก็ มันก็เขียนให้
ครับ
เขียนแล้วเอาสีแดงครึ่งจั่งซี้ก็ถือมาบ้านกลับมาบ้าน
สีแดงเลย
โอ้
เออ
โอ้ ค่ะ
กลับมาก็บ่ทันได้ซื้อดอก ยังบ่ยังบ่ทันได้ซื้อ
บาดนี้ความฝันในคลิปเก่าของลุงกานเนาะ เว้าสู่ฟังแหน่ลุง เผื่อ เอฟ ซี เพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่ง
โตเลขที่โตเลขตัวซื้อมื้อนั้นบ่
ค่ะ
ฝันบ่ฝันว่าได้ออกรถ ออกรถเกี่ยวกับรถไถมาสองคันนั่นล่ะ
ค่ะ
ออกมาก็มาขับไปไถนา
ลุงกานนั่นบ่ฝันว่าได้ออกรถเกี่ยวกับรถไถ
แม่น
สองคันครับ
ออกมาก็ไปเอารถไถไปไถนาให้เขาเจ้า
ครับ
ไถนาบ้านไถแล้วกลับขึ้นมาไปเหยียบคนตายบัดนี้เหยียบ
เหยียบคนตาย
เหยียบคนตายอยู่ข้างทาง
ฮ้วย
เลือดมันก็เลยพุ่งเลือดพุ่งใส่ป้ายรถนะ
เลือดพุ่งใส่ป้ายรถเลย
พุ่งใส่ป้ายรถ ป้ายรถไถนี่ล่ะ
ครับ
แหวกแยกไปเบิ่งมันก็ตัวเลขมันก็เลขมันก็เลขศูนย์เก้าห้าเลขมัน
เลขทะเบียนรถไถนั่น
แม่น
อืม
ศูนย์เก้าห้า
ครับศูนย์เก้าห้า
อืม
บาดนี้มี เอฟ ซี เพิ่นถามเดะลุงกาน เพราะว่าในคลิปนั้นเนาะลุงกานเพิ่นว่ารู้จักคนผู้นั้นเป็นคนในบ้านนี่ล่ะว่าซั้น รู้จักอายุเพิ่นบ่ลุงกาน
อายุส่ำกันแหละห้าสิบห้าปี
โอ้ อายุส่ำกันกับลุงกานเลย
แม่น
ห้าสิบห้าปีเนาะ
พ.ศ. สิบสามอายุ
อ๋
โอ้ยคือสิตรงกันแท้กับอายุ
ส่ำกัน
อค่ะ
ลุงกาน
เออ
บ่แม่นสิ
เป็นหมู่ หมู่เดียวกันบ่
หมู่ก็รุ่นเดียวกันแหละ
อืมค่ะ
ก็หมู่เดียวกันนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันอยู่คนละคุ้ม
ครับ
อายุห้าสิบห้าส่ำกัน
ครับ
แค่มันก็อั่นคนเคยอยู่นำกันบ้านใกล้กันเนาะก็เที่ยวไปหากันเที่ยวไปเที่ยวมามันก็บ่มันก็แหละมันแค่นี้มันก็บ่มีหยัง
อืม ค่ะ
ก็นอนก็ตื่นซ้ำนอนนอนมันก็ตื่นขึ้นยามเช้า
รู้เมื่อซ้ำบาดนี้
หัวจ้อย
โอ้ ครับ ฝันตั่วนี่ว่าติ
เออลุกขึ้นมาฮ้วยฝันตัวนี้ฝันว่าไปออกรถเปิดประตูออกมาบ่มีหยังพอคันแป้นจำกลางโอ๊ยฝันตัวนี่ว่าโอ๊ย
โอ้ โอ้เนาะ
ฝันตั่วนี่ว่าติ
เอ้าแสดงว่า
เออ อืม
นี่ล่ะเราก็ซื้อเอาในนี่ล่ะครับลุงกานเอานี่นี่ล่ะสิได้เงินไปซื้อรถไถ รถเกี่ยว
แม่นเออ
เนาะ
เออ
ครับเพิ่นมาให้โชคแล้วครับนี่นะ
ค่ะ
เออ
เลขนี่ในฝันหว่างล่าสุดนี่เนาะ ช่วงโค้งสุดท้ายนี่ สี่แปดสอง
แม่น
หมู่เขียนเลขให้แม่นบ่ลุงกานแดงเลยแม่นบ่
สี่แปด แรงเลยสี่แปดสอง
แดง สี่แปดสอง แต่ว่า ศูนย์เก้าห้า กับ ห้าสิบห้า ปีนี่เป็นอายุของคนที่ถูกรถไถเหยียบเนาะแล้วก็เลขทะเบียนรถคือในคลิปที่ผ่านมาเนาะลุงกานเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ อ่ะ ยกโชว์ตัวเลขลุงกาน
นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขของลุงกานเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มักกะจัดขัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเนี่ยเอาไหมไหม